สวัสดีครับพี่น้องเฮา มื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ผม พา FC มาติดตาม แนวทางตัวเลขนำเจ๊อ้อนะครับก็คือ เลขวิ่งเพิ่นนะครับเลขวิ่งเจ๊อ้อนี่บ่ค่อยพลาดนะครับ ก็มาตามคำเรียกร้องของ FC นะครับเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นวิ่ง109 809นะครับเพิ่นวิ่ง แล้วก็พอโค้งสุดท้ายเพิ่นตัด8ออกนะครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่มัก8นะครับเพิ่นเลยตัด8ออก นะครับก็เลยเหลือ109 09นะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านเจ๊อ้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอเชิญแฟนคลับเฮา FC เฮาไปตามตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเชิญครับ
ออกมาโลดตัว
สวัสดีครับเจ๊อ้อครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ พา FC มานำแนวทางมาติดตามแนวทาง เลขวิ่งเลขคู่ แล้วแต่เจสิพิจารณาได้อครับเด้อเบิ่งไปนำกันพี่น้องเฮา FC ทุกคน
ก็ในงวดที่ผ่านมาเลขเจมานำกันเนาะค่ะเนาะ
มานำกัน
ก็เพราะว่าบอกว่าระวังกอดข้อกันมา
เออระวังกอดข้อกันมากับกอดข้อกันมาอีหลี
อันนี้เป็นคลิปอันนี้มันเป็นใบแรกต่องวด
งวดที่แล้ว
แต่ว่าตอนแรกเจฟัน8บัดมาโค้งสุดท้าย
อ่า
เจบ่มัก8
บ่มักแปด
ตัด8ออกเหลือแค่ 019เจเลยว่ามันสิ
019
อ๋อ
กอดข้อกันมานำกันอีหลี
มาอีหลี
อีกใบหนึ่ง
ถือว่าแตก ถือว่าแตก
อีกใบโค้งสุดท้ายเดี๋ยวหากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บ่แม่นมื้อนั้นในใบจั่งซี้ล่ะ
แม่นบ่
อยู่นำยายอันนั้นบ่รึอยู่นำตัว
อืม
ที่มามื้อสุดท้ายนะที่เรานั่งอยู่นี่นะ
โค้งสุดท้ายบ่
แม่นอยู่มันอยู่ในใบอันนี้เลยแต่ว่าคือบ่เห็น
เออมันอยู่ในใบอันนี้
อืม มีด้านหลังอยู่ติ
อืม
มีดอก
เอาต่อเลยค่ะ
มันลง
บ่มีต่อเลยเนาะ ก็ถือว่าเลขเข้าเขาเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขวิ่ง
เดี๋ยวทางหลังตัวนั้นมันตัวใดน่ะเดี๋ยวมันมีนี่อยู่หลังมือเดี๋ยว อีก
บ่แม่น
หงายขึ้นมา
นี่บ่
บ่อีกแผ่นหนึ่งทางใต้ทางนี้ยับไป นั่นน่ะที่เป็นสีชมพูน่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นเหรอ
อืม
ของไผนี่ไป
เนาะ
เลขคู่
เอาตัวนี้ละว่ากันเลย
งวดนี้ก็มีมาให้คือเก่าหั่นล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะเอาหาใบเก่าบ่เห็นเนาะพี่น้องโค้งสุดท้าย
หาใบเก่าบ่เห็นโค้งสุดท้ายน่ะโค้งสุดท้ายมื้อนั้นเดี๋ยวฟันให้9กับ0บนเนาะ
แม่น9กับ 0 บน
เออ 9 กับ0บนแต่ว่าก็ได้บอกไว้อยู่ว่า ให้ระวังเลขสิกอดคอกันมา
ค่ะ เลขวิ่ง
มาคักก็แม่น0
ค่ะ
มาอีหลี
มาอีหลี
อ่า
มาคัก
ค่ะ
รออันคลิปแรกนั่นฟันให้0กับ1ฟันล่างเนาะ
แม่นค่ะนี่ค่ะนี่
มื้อนั้นเนาะ ฟัน0กับ1ล่างมื้อน่ะ
วิ่งล่างฟันนะคะ 0กับ 1 นะคะเนาะ
เออฟัน0 กับ 1คลิปแรก
ค่ะ
มือสุดท้ายมือมาเอาอันมือฟันนั่น ฟันศูนย์ให้คักเนาะแต่ว่าหันเป็นฟันบนเนาะมือนั้นแต่ว่าหางย่านก็ได้บอกไว้อยู่ว่าเลขสิกอดข้อกันมา
แม่นค่ะ แม่น แม่นค่ะ กอดข้อกันมาอีหลี
กอดข้อกันมาอีดี
อืม
วันนี้ก็มีมาให้ FC คือเก่า
ค่ะ
สำหรับเลขวิ่งเฮา
แต่ว่า เจ๊สิให้มื้อนี้ฟันอยู่บ่ค่ะ หรือว่ายังหรือว่า
มื้อนี้ยังบ่ทันฟันเลขเด้อ
แต่ว่าสิปล่อยให้พี่น้องไปเบิ่งก่อน
แต่ว่าสิปล่อยให้พี่น้องไปพิจารณาไปเป็นแนวทางเลขวิ่งซะก่อน
ให้ไปเป็นแนวทางก่อน
ค่ะ
ว่าบัดผู้ใดมีเลขดับเลขคือบอกไว้สุคลิปนั่นล่ะเนาะว่า
อืม
ค่ะ
ผู้ใดมีเลขดับเลขเจ้าของเลขเด่นเจ้าของ ให้มาตัดให้ได้เหลือหน่อยที่สุด
ค่ะ
อืม
ให้เหลือหน่อยให้ลดต้นทุนเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางให้เลขเฮามีเข้ามีหลุด ซุงวด
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทาง
เพราะว่าเลขเจออนี่ก็ถือว่าสถิติเป็น28งวด
28งวด
เลขวิ่งบ่พลาด
20 แม่
บ่พลาดพลาดยาก
อืมบ่พลาด
28 งวดพลาด2งวด
พลาดอยู่2งวด
นะคะเนาะก็เป็นแนวทางเลขวิ่งที่น่าติดตามเด้อค่ะพี่น้องคะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยละ95จุด
งวดนี้ 29 95%
95%
95% ผู้ใดที่ดีที่สุดผู้ที่สิลดต้นทุนได้อีหลีอีหลีน่ะผู้ใดเฮ็ดเลขดับได้
ค่ะ
ตัดเลย
ค่ะ สามารถตัดเลขวิ่งเจออได้
สามารถ ได้ จับตัวเด่นตัวเดียวได้เลย
ค่ะ
วิ่งรูดได้ตามสบายเลย
เพิ่นแฟนคลับพากันถามหลายไหมคะเจว่า
อืมอยากให้มาเอา
เลข
แนวทางนำเจอ้อ
ค่ะอยากให้มาตามแนวทางเจออแล้วเพิ่นก็ถามหาเลขหลักร้อยของเจออ
หลักร้อยยัง
เพิ่นว่า เป็นตาได้บ่ค่ะ
ยังหาบ่ทันพ้ออยู่เด้อ FC เอ้ย ยังหาบ่ทันพ้ออยู่เลขอันมื้อนั้นเฮ็ดฟ้าวๆเฮ็ดแล้วบัดยากเวียกก็เลยเอาจักเอาถิ่มไว้ไส
ลืมสูตรพี่น้องค่ะ
ลืมสูตร
บ่แม่นลืมสูตรหลงหม่อง <laughs> อ่า
หลงหม้องจักอยู่ไสมัน มีเวียกเนาะคนมีเวียกเฮ็ดเนาะ
อืมหลงหม่องไว้
หลงหม้องไว้ จักสิอยู่ไสคันหาพ้องวดนี้คัน โชคดีก็สิพ้อล่ะพี่น้อง
เลขมีที่มาของเจอองวดที่ผ่านมาเขาบ่ค่ะ
เข้าตัวเก้ากับศูนย์
อ๋อ
กอดข้อกันมาซองลอง
อ๋อแสดงว่าเลขมีที่มาเมื่อกี้มันตรงกันกับเลขวิ่งของเจอ
แม่นมันตรงกัน9กับ0นั่น
อ๋อ อ๋อ แล้วงวดนี้เลขมีที่มามาไปค่ะ
งวด ยัง บ่มา
อ๋อเลขมีที่มาก็ยังบ่ทันมาเนาะค่ะเนาะ
ยังบ่มาก็ยังว่าเลขมีที่มามา9กับ0ยังว่าได้บอกไว้อยู่ว่าให้ระวังว่าย้านเลขกอดข้อกันมา
กอดข้อกันมาอ๋อค่ะ
มันก็กอดกันมาอีหลีอ้อหลอ
ค่ะ
อืม
วันนี้ก็มาแล้ว
ค่ะ เลขวิ่งให้แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ
แล้ว
โอ้แล้ว
ค่ะ
ใส่มาเลย
เอา
เขียนลงเลยลูก
ค่ะ ได้ตัวใดค่ะ สูตรที่หนึ่ง
สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งมาหากับ6
สูตร1 5กับ6
สูตรที่หนึ่งห้ากับหก
5กับ6 สูตร2
อืม
ค่ะ
9กับ0
สูตร2 9กับ0
ให้ระวังศูนย์นี่คือเก่าละงวดนี้ก็ได้
อืม
ระวัง 0
โอ้
เอาบัน
สิอยู่ล่างอยู่บนแล้วเนาะบาด
เจออเพิ่นให้
สิ
นี้เนาะ
ระวัง
บนรึล่างแต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ดเลขปานใดอันนี้เฮ็ดแต่เลขวิ่งไว้ซื่อๆ
เอาเดี๋ยวสิมาติดตามโค้งสุดท้าย
สิมีให้อีกอยู่
โค้งสองก่อนแต่สิมีโค้งสุดท้าย
มี
อืม
<laughs>
โค้งสองแล้วก็โค้งสุดท้าย
โค้งสองนี่เราต้องรอเลขไอ้
อ่า
เลขมีที่มา
ลอกเลขรอเลขมีที่มา ซะก่อน
ว่าสิชนกันบ่
ว่าสิชนกันบ่
ค่ะและ
ชนส่ำใดบ่ชนส่ำใดได้สิฟันให้อีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะจะสิฟันว่าบนเป็นตัวใดล่างเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อืมอืม
แต่ว่างวดนี้ระวังนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
ระวังศูนย์ ศูนย์กับหกเด้องวดนี้ให้ระวัง
ระวัง0กับ6
แม่น ระวังศูนย์กับหกเด้องวดนี้
อันนี้ค่ะเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะสูตรที่1นะคะ ก็คือหากับ6นะคะสูตรที่2 9กับ0นะคะระวัง0กับ6นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับคนที่รอเลขวิ่ง
ระวังศูนย์กับหก
JO นะคะเนาะ
ครับ นี่เป็นโค้งแรกครับนี่เป็นโค้งแรกยังบ่ทันเป็นโค้งสุดท้าย
คง คงแรกให้เลขวิ่งไปก่อน FC ผู้ใดอันมีเลขเด่น
ให้
เลขดับ บอกที่ว่านำแน่เด้อสิเอามาตัดเลขเจ้าของ
<laughs>
<laughs> ตัดให้นำแน่ตัดออกก็มันเหลือน้อยให้มัน
ตัดออก ค่ะ
อืม
ได้รูดหน่อยตามที่จริงน่ะเลขกัน ผู้ใดมักรูดน่ะ คือพลาดยากอะล่ะตัดเลขดับเลขตายออกแล้วมันสิเหลือน้อยตัวรูดก็
ค่ะ
บ่ขาดทุนดอก
แต่ในงวดที่ผ่านมาสำหรับโค้งสุดท้ายเจอเหลือแค่901เหลือแค่3ตัว
เหลือแค่สามตัว
มา2ตัวถือว่าสุดยอดกอดข้อมานำกันพร้อม
กอดคอกันมาพร้อม
ถือว่าเลขวิ่งเข้ามาทั้งสอง
มาสอง
เลขวิ่งเขา0กับ9
เข้าถึงกับเก้า
ศูนย์กับเก้างวดเบิ่งหนึ่งหันมาถึงสองสูตรก็
ค่ะ
สูตรหนึ่งสูตรที่หนึ่งก็มาศูนย์สูตรสองก็มาเก้าเนาะ
ค่ะมาทั้งสองสูตร
อืม
มาถึงสองสูตร
นะคะเนาะ
ให้ระวังศูนย์กับหกว่า
ระวัง
ค่ะ
ซั่นเอา
ศูนย์กับ
อัน
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่
หก
นี้เป็นสถิติเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเก๋เพิ่นเขียนใส่สมุดเนาะค่ะตัวน้อยแน่
น้องเฮา
ตัวเขียนตัวหนังสือตัวใหญ่อยู่ติ
สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งมา0สูตรสองมาเก่านะคะก็คือเขานะคะเนาะก็ซิมี่นะคะโค้งสุดท้ายเจเพิ่นตัดออกนะคะสูตรที่สองเพิ่นตัด8ออกนะคะเนาะ อันนี้ก็ถือว่า3ตัวเขาสองนี่ถือว่า
ที่
แม่นยำนะคะเนาะ
ตัดแปดเหลือเก้ากับศูนย์
แม่น
รอบนี้ให้ระวังหกกับ
รอบ หกกับศูนย์
ศูนย์ ให้ระวัง
คลิปแรกเฮามักแปดนะนางแม่นบ่
แม่นค่ะ
รอบแรกคลิปแรกน่ะให้มักแปด แล้วมาตัดแปดรอบสองน่ะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายมาตัดแปดเหลือตั้งแต่019
ค่ะ
แต่ว่าฟันศูนย์กับหนึ่งล่างนี่แต่คลิปแรกเลยเด้ฟัน
ถือว่ามา
แม่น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 
มั่นใจคัก
แม่น
ค่ะ
มั่นใจคักศูนย์กับหนึ่งล่างตั้งแต่คลิปที่แรกเลย
แม่นค่ะ
รอบนี้ก็สิ
โอ้สูตรสองนี่มีเก้ากับศูนย์อีก
คิดว่าสิบ่พลาดอีกคือเก่าล่ะ FC
บ่พลาดบ่ค่ะงวดนี้ก็ได้
บ่พลาดคือเก่าล่ะ
พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อเป็นแนวทาง จับคู่จับหยังใส่เบิงเพื่อไปจับสลากกินแบ่งไว้ เดี๋ยวมันสิเบิดแผงก่อน <laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันสิเบิดแผงก่อน
สามารถมานำกันได้บ่คะนี่คิดว่า
เลขงวดนี้บ่
สูตรหนึ่งกับสูตรสองสามารถกอดข้อกันมาได้อีกคือเก่าบ่คะ
อันเดียวเด้อถ้าเลขมีที่มาก่อนว่ามันสิซนบ่ถ้าเลขมีที่มาซนของเฮานี่
อ๋อ
สามารถสิกอดคอกันมาได้อีกคือเก่า
อืม
ต้องรอเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ
ต้องรอมาอีกเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้บ่สามารถที่สิตัดสินใจได้
ครับอืม
ค่ะค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะรอโค้งต่อไปนะคะเนาะตอนนี้ก็เอาเลขวิ่งไป
ต้องเบิ่งเลขอันนี้มาก่อน
ครับ
ก่อนนะคะ
เบิ่งวิ่งเป็นแนวทางไว้ครับ สำหรับคลิปแรกของ JO นะครับ
รอติดตามนะคะโค้งต่อไปเลขมีที่มาแล้วก็รอนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าเจอสิฟันบนฟันล่างให้เป็นตัวใดแล้วก็ประกบคู่เป็นตัวใดนะคะเนาะแคปหน้าจอเด้อค่ะ
อืม
นะครับเป็นยังไงพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังแนวทางของ JO เฮาครับ เซียนเหล็กวิ่งนะครับ JO นะครับ ตามแฟนคลับเฮาทั้ง FC เฮาเรียกร้องมาหลายนะครับกับพาพี่น้องเฮามา ติดตามเลขวิ่ง JO นะครับบ่พลาดนะครับบ่พลาดจากงวดเลขเพิ่นนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ ที่แรกเพิ่นให้นะครับ809แล้วก็โค้งสุดท้ายเพิ่นบ่มัก8เพิ่นตัด8ออกเหลือแต่0กับ9นะครับเลขวิ่งเพิ่นนะครับแน่นอนนะครับสำหรับ JO เอาพี่น้องเฮาติดตามแล้วก็ มักชอบก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเฮาติดตามไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปหน้าเพราะว่าเพิ่นสิ ฟันธงให้เนาะโค้งสุดท้ายอีกนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ พี่น้องเฮา มักชอบจังได๋กับพี่น้องเฮาก็ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องเฮานะครับ เพื่อ ที่ได้ติดตามแนวทางคลิปดีๆให้พี่น้องเฮา รับชมรับฟังต่อไปนะครับขอกราบขอบคุณหลายๆครับให้โชคให้มานำกัน สวัสดีครับ